ที่จังหวัดพิษณุโลกย้อนหลังกลับไปสองปีครับพิษณุโลกเองนะครับราคาของมันสำปะหลังที่ออกสู่ท้องตลาดหรือว่าลานมันราคาเป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรซึ่งตอนนี้เองถ้าจะเกรงว่าผลผลิตไม่เพียงพอถูกต้องแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรเองหลังจากที่ประสบภัยพิบัติเรื่องของภัยธรรมชาติและโรคแมลงทำให้มีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ รัฐบาลนะครับมีออกมาตรการผลักดันเสถียรภาพอย่างที่ผมเรียนให้ทราบในปี หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด จากสาเหตุของผลกระทบราคามันสำปะหลังย้อนหลังกลับไปในภาพรวมเนี่ยมองว่าตกต่ำเนื่องจากช่วงเดือนกันยายนในปี หกห้า เนี่ยมันมีเรื่องของอุทกภัยมาเกี่ยวข้องท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ พายุโนรูทำให้พื้นที่เพาะปลูกบางส่วนได้รับความเสียหายและตอนนี้เองที่เราเจอก็คือเอลนีโญจะประสบกับลานินญาอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะทำให้น้ำท่วมก็มีปัญหาขึ้นมาอีกซึ่งในช่วงไตรมาสครับการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังและแมลงศัตรูพืชก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของโรคแมลงนะครับของผลผลิตมันสำปะหลังขาดแคลนท่อนพันธุ์ซึ่งแต่ช่วงครึ่งหลังในปี หกสาม เป็นต้นมาก็มีการถกเพื่อการแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำมาเรื่อยๆนะครับช่วยเกษตรกรเก็บเกี่ยวหัวมันสดได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
โดยในกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้รับสินเชื่อมีเงินหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลผลิตฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด โดยนายนิธิพงษ์มีมาก หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า จากผลผลิตมันสำปะหลังช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเป็นที่น่าพอใจ ราคามันสำปะหลังดีขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากปัจจุบันการผลิตมันสำปะหลังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้เป็นที่ต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ราคามันสำปะหลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ย้อนหลังกลับไป สอง ปีจนถึงปัจจุบันค่ะ
ใจความสำคัญครับลองไปฟังดูครับ
สถานการณ์ของประเทศไทยเรานั้นขณะนี้นะครับผลิตมันสำปะหลังนะครับยังไม่เพียงพอต่อต่อการส่งออกนะครับเนื่องจากปริมาณการผลิตนะครับได้ทรงตัวเนื่องจากว่าเกิดภาวะอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือภาวะเอลนีโญนะครับสำหรับจังหวัดพิษณุโลกเรานั้นมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่นั้นนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับก็ได้หันมาปลูกพันธุ์ต้านทานได้แต่พันธุ์เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ พันธุ์ระยอง เจ็ดสิบสอง เพื่อต่อต้านโรคระบาดจากจากพื้นที่ข้างเคียงของจังหวัดพิษณุโลกเราไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรนะครับซึ่งมีการระบาดของโรคมันสำปะหลังไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับสถานการณ์ตรงนี้นะครับทางจังหวัดพิษณุโลกโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการควบคุมนะครับบริหารจัดการการใช้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับเพื่อควบคุมหรือหยุดโรคติดต่อของไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะครับราคามันสำปะหลังในห่วงสองปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ราคาถือว่าเป็นที่น่าพอใจเฉลี่ยแล้วหัวมันสุดอยู่ที่ประมาณสามบาทหรือสามบาทกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกษตรกรมีแหล่งแปรรูปหรือว่ามีลานตากมีมีเครื่องสับนะครับก็จะมูลค่าเป็นมันเส้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ปัจจุบันนั้น แนวโน้มในอนาคตนะครับตั้งแต่ปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนี้ผมว่าสถานการณ์นั้นแนวโน้มยังมีความต้องการนะครับราคาน่าจะทรงตัวหรือว่าสูงขึ้นนะครับถ้าสถานการณ์โดยรวมของต่างประเทศยังมีความต้องการอยู่ครับ